อัปปมาทวรรควรรณนา ว่าด้วยความไม่ประมาท ผู้ไม่ตาย ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ความประมาทเป็นทางแห่งความตายผู้ไม่ประมาทชื่อว่าย่อมไม่ตายส่วนผู้ประมาทเหมือนผู้ตายแล้ว บัณฑิตรู้ความสองประการนี้โดยความแตกต่างกัน คือรู้ความแตกต่างกันทั้งสองประการนี้แล้วตั้งอยู่ในความไม่ประมาทบันเทิงในความไม่ประมาท พอใจในธรรมเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้าทั้งหลายบัณฑิตเหล่านั้นเป็นผู้มีฌานมีความเพียรมั่นคงติดต่อไม่ขาดสาย ย่อมถูกต้องนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม อธิบายความ ในอังคุตตรนิกายเอกนิบาตพระศาสดาตรัสว่า ไม่มีธรรมอะไรอื่นแม้สักอย่างหนึ่งอันจะเป็นไปเพื่อโทษใหญ่เท่ากับความประมาท และทำนองเดียวกันไม่มีธรรมใดแม้สักอย่างเดียวอันเป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่เท่ากับความไม่ประมาท ความประมาทนั้นโดยใจความได้แก่ความนอนใจว่าไม่เป็นไร การขาดความระวัง พระอรรถกถาจารย์ชอบอธิบายว่าความประมาทคือการอยู่โดยปราศจากสติ สติวิปวาโซ ถ้าสติหมายถึงการระมัดระวังคำอธิบายของท่านก็ได้ความดีมาก บางแห่งท่านเปรียบสติว่าเหมือนแขกยาม ชาคริโกพรามโนต้องคอยระวังคนเข้าคนออกอยู่เสมอ สติก็เหมือนกันต้องคอยระวังอารมณ์เข้าอารมณ์ออก ทางตาหูจมูกเป็นต้นสติจึงเป็นตัวความไม่ประมาทนี่อธิบายตามแนวของพระอรรถกถาจารย์